ฮ่องกงเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตที่ใครหลายๆคนต่างพูดถึง จะมีอะไรให้พวกเราได้ตะลุยกันบ้าง วันนี้บันทึกขุ่นแม่จะพาครอบครัวกินเที่ยวช็อปกันให้จุใจเลยค่ะ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นย่านมงโกะที่เป็นศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหาร Peking Garden กับเมนูเป็ดปักกิ่ง และเดินเที่ยวย่าน Tai Yuen Street ย่านเก่าแก่ที่มีของเล่นขายตระการตา และยังมีโรงแรมสุดหรูเหมาะกับครอบครัวอย่าง Royal Plaza Hotel นั่นเองค่ะ จะไปไหนคะ
ไปฮ่องกง
อ๋อ ไปฮ่อง
ดิสนีย์แลนด์
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ว้าวแล้วได้เล่นอะไรอยู่คะ
นี่คืออะไร
เล่นเกมสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้ โอเค งั้นไม่รบกวนละ ปิดกล้องก่อน บ๊ายบาย อร่อยไหมคะ อร่อยนะ ค่ะ Royal Plaza Hotel
โรงแรมสกาเลต ไม่โรงแรมสกาเลต
ออยภาพนิ่งค่ะ โอ้ยกล้องสั่นแล้ว หมีหน่อย
อ่ะอ้ำ
ว้าว
ริน
น่ากิน น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ มันเป็นเจลลี่หรือเป็นกัมมี่อ่ะ
เจอเกงเกาหลี
โรงแรม Royal Plaza นะคะ
เจ๋งมาก
เหรอคะ เจ๋งมากเลยเหรอคะ
สามารถนอนตรงนี้ก็ได้ นี่ไงที่นอน
ว้าว อ๋อ ที่นอนตรงนี้เหรอเจ๋งมากเลยใช่ไหม นี่ที่นอนของอาย่าใช่ไหมคะ
นี่คือเตียงสองชั้น
อ๋อ นอนตรงนี้กันนะ
ใช่ไอ้จะนอนกับพี่ด้ากับ
โอ้โห
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงแรม Royal Plaza Hotel ค่ะ
พลาส
เดี๋ยวเราจะมาทัวร์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างในห้อง ไปดูกันเลย ก่อนแรกนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ
เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะมินิบาร์นะคะ มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ
เป็นโต๊ะทำงานค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเป็นห้องรับแขกค่ะ
ห้องรับแขก โต๊ะทำงานคือสามารถนั่งดูโทรทัศน์ได้เลย แล้วก็วิวก็แบบวิวเมืองสวยมากๆเลยนะคะ
อันนี้
แล้วฝั่งนี้คือห้องอะไรคะพี่ด้าด้านซ้าย
ห้องตู้ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ตู้เสื้อผ้าด้านบนนะคะ จะมีชั้นวางของด้านล่างก็มีตู้เซฟให้นะคะ มีเสื้อคลุมอาบน้ำให้ด้วยมีเตารีดด้วยค่ะ
เย้
แล้วก็เข้าไปด้านใน
โอเค อันนี้นะคะจะเป็นห้องนอนค่ะ
ห้องนอนนะคะ เรามีสองเตียงนะคะ
ใช่ค่ะ
วิว อ๋อ วิวสวยมาก ฝั่งนี้ด้วยนะคะ
แล้วเราจะพาไปดูส่วนที่เด็ดมากที่สุดนะคะ ตามมาเลย นะคะจะเป็นโซนล้างหน้านะคะ แล้วก็ที่เด็ดที่สุดนะคะก็จะเป็นน้ำกินได้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็ดื่มน้ำนี่นะคะก็จะมีน้ำกรองให้เรา
กล่อง
ดื่มตรงนี้นะคะ ก็มากดเติมน้ำได้เลย
กินเลย
ไหนกินโชว์หน่อยหันหน้ามาหน่อยสิคะ กินโชว์หันหน้ามาที่กล้อง
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นที่ล้างมือเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีกระจกด้วย
มีกระจกไว้แต่งหน้าด้านนี้นะคะ
แต่ว่าไม่ได้เสร็จแล้วอันนี้นะคะ จะเป็น
ห้องสุขานะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ รีวิวนั่งโชว์เลยไหม หรือไม่ต้อง
เอ้ย อันนี้นะคะก็จะเป็นที่กดชักโครก
ที่กดอยู่ตรงนี้ อ๋อ
แต่ถ้าปกปก
อ๋อ น่าจะใช่ทีวีนะ จริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ my god
นี่เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ฮ่องกง
ฮ่องกง วันนี้ใครมากับเราด้วยคะ
ไอไอลีน
น้องไอรีนนะคะ
กันแล้ว
ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ฮ่องกงแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาร้านอาหารนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นในเมืองกัน แล้วพรุ่งนี้เราไปไหนกัน
เล่น ไป ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แลนด์แลนด์
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ ไอรีนอยากไปไหม ไปเหรอ ไปนะ แล้วพี่เอเดนล่ะครับ อยากไปไหม
อยากไป
เฮ้ย ฉันใส่ชุดอะไรอะวันนี้
ใส่ชุดไปด้วย
ไหนขอดูหน่อย ทำไมหล่อแบบเนี้ย
มันไม่ขาด ขอใส่ชุดอันนี้ตลอดไปเลย
ตลอดไปเลยเหรอ
อ่าฮะ
ตลาดไทหยวนนะคะ เป็นตลาดที่ขายของราคาแบบดีมากไม่แพงนะคะ
อันนี้สวยมากอะย่าชอบ
ก็มีร้านของเล่นอยู่ด้านนู้นนะคะ
ไอ้ชอบอันนี้มากเลยสวยมาก
ร้าน Gift and Toys House นะคะ
เนี่ยมาแล้วดูมีแอเรียลมี
ไหนครับอันนี้คืออะไร
Frozen
อ๋อมันเป็นตัวโมเดลไหนคะ
มาอันนี้คืออะไรอ่ะ
มีแอเรียลอ๋อธีม Frozen เหรอ
ขอสั่งได้ยัง
ธีมแอเรียล
มาอันนี้
ไทย
ทุกคน
ไทยยูนิคอร์นอะไรคะ
เหมือนกับของที่สองบ้านเราเลยไม่อยากเอาอันเนี้ย
ไหนไหนขอดูหน่อยอ๋อเหมือนกล่องดินสอของเอด้าใช่ใช่
มันไม่แพงด้วยเหรอมะ
อืม
ถูกมาก
เยอะกว่าที่หมามาไปอีกที่ยุโรปอ่ะ
ทุกคนแล้วก็นี้ไปเป็นคลาส
เลย
มีลูบิกเล็กด้วย
ใช่เหรอ
น่ะ บานาน่าคูป
อันนี้อะไรคะ
มา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะไม่เป็นอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
มันจะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าจิ๋วเป็นแอเรียลเอลชอบแอเรียลไงแล้วก็เลยเลือกเป็นอันนี้ค่ะ
ไอ้อะ
นี่ไงมือไดโนเสาร์
อืม
ก็เราเห็นแล้วอ่ะ
มันเอาเข้าปากไง
แต่ยังไม่ชอบ
ค่ะ มายังมาไม่
ดูดิมันเหมือนกับซื้อมาเพื่ออาญากับไอเดนเลย
ไหน
เนี่ยอันนี้ Frozen อันนี้สไปเดอร์แมน
อ๋อ เออใช่เอาไปหัดกระโดดไหม
มันรัดขาตัวเองหน้าคว่ำ
<laughs> อืมเมืองไทยสองพันกว่าบาทใช่อันนี้เท่าไหร่พันกว่าบาท
พันห้า
เออ
มัน
อืม
อันอันนี้เราเคยเล่น
ถูกกว่าถูกกว่าเยอะเลย
สามพันกว่าบาทสองพันหรือสามพันไม่รู้ละอันนี้
เออนี่นี่อันนี้ไอตัวเนี้ยสามพันกว่า
อืม
ตัวนี้ป้าป้าเอา
ป๊าอยากให้อยาก
ราคาเอาได้
ระวัง
อายาเอาไหมอันนี้
เฮ้ย
ป้าป้าเอานะ
ไม่เอา
น่ารัก
เล่นกับป้าไหม
มันดีนะแล้วก็เดี๋ยวมันแกะด้วยกันอ่ะในถุงอ่ะมาแกะด้วยกัน
เล่นด้วยกันนะ ไดโน่นะ
ต่อไปนะคะ เป็นร้านเดียวกันนะคะ Gift and Toy House นะคะ เมื่อกี้ที่เราเข้ามาแล้วก็ร้านนี้จะเป็นแนวเครื่องเขียน
อาย่าเป็นไงบ้างคะ มีอะไรที่ถูกใจไหมคะ
นี่ไง
ช้อน
กล่องกล่องอาหาร
呢度有套装，呢度有套装，双色。
อ๋อ มีช้อนแบบนี้ มื้อเย็นวันนี้เราจะทานร้านนี้กันนะคะ
เมื่อช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้แวะทานอาหารมื้อเย็นใกล้ๆกับโรงแรมของเรานะคะ ที่ตั้งอยู่ในห้างโมโกะ คือร้าน Peking Garden ร้านอาหารของที่นี่โดดเด่นและขึ้นชื่อเรื่องติ่มซำและเป็ดปักกิ่งค่ะ เป็นร้านอาหารแบบดั้งเดิมของที่นี่เลยนะคะ และมีอาหารแนวฟิวชั่นด้วย
อ๋อใส่เข้าไปในนั้นมันมีมันมีกระเป๋าให้ใส่ ไอ้ด้า <laughs> น่ากินน่ะ อร่อยไหม ไอรินอร่อยไหมคะ อร่อยไหมอาย่า ผ่านนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ เลย อันนี้เขาจะเป็นดิสนีย์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพวกของกินค่ะ
โอเคจะเริ่มแกะกล่องไหนก่อนคะพี่อาด้า
กล่องนี้ค่ะ
ไอ้เป็นขอเล่น
นี้
นี้ได้ไหม
เราได้ตัวนี้มา
อ๋อเป็นฮอทดอกเหรอคะเอ้ยน่ารัก <laughs>
ข้างหลังเป็นตัวแบบนี้
ขายซาลาเปาอลินขาย
ใกล้ๆหน่อย
ได้ตัวมินนี่เมาส์ค่ะ
ไหนคะ
ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ ดูก่อนว่าตัวอะไร
ค่ะ
จ้า
ตัวอะไรนะ
จ้า
ตัวอะไร
จ้า ในบ้านน้องเด็ก
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ก็นะ น่ารักมากเลยค่ะว้าวโอเคตัวต่อไปเลยค่ะ
แล้วก็ ตัวนี้เลย ตัวอะไร เดี๋ยวดูก่อน
ตัวอะไรอ่ะสีส้มโอ้ ทิกเกอร์
ทิกเกอร์น่ารัก
ตั้ม
ตอนนี้เราก็แกะหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นจอยมินนี่เมาส์แล้วก็ทิกเกอร์ค่ะ
น่ารักทั้งสามตัวเล
แล้วก็เราจะมีอีกตอนหนึ่งนะคะ
ย
เป็นรีวิวสไปเดอร์แมนกล่องสุ่มของเอเลนค่ะ นั้นเดี๋ยวทุกคนไปติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เอเลนจะมาทำอะไรครับ
รีวิวสไปเดอร์แมน
อ๋อ ไหนครับขอดูหน่อยเปิดมาแล้วเป็นอะไรบ้างเปิดแล้วเจออะไรบ้างขอดูหน่อยค่ะ อ๋อ เท่จังเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองแกะด้านในดูนะคะ ว้าว ขอดูหน่อยเด่น โอ้โห ชุดเหมือนเอเดนเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เอรากับไอรินนะคะ จะมารีวิวของจะมารีวิวของเล่นค่ะ นั้นไอรินเลือกเลยค่ะว่าจะรีวิวชิ้นไหนก่อน
เอาออกมานะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวชิ้นนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นโบรชัวร์นะคะ
ถ้าเป็น common นะคะจะเป็นอันนี้ rare อันนี้ แล้วก็ ultra rare เป็นนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ต้องเปิดเราก็ต้องกดตรงนี้ก่อนนะคะให้เป็นแบบนี้ นี่ไงของเราเป็น common นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็กดตรงนี้
โอ้พอชักมาปุ๊บมันก็จะเปิด ด้านในมีอะไรคะ ตัวอะไรอ่ะ มีโคล่าเหรอ
มีโคล่า
น่ารัก
อันนี้นะคะจะเป็น อุ้ยมังกรหรือเปล่าเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ไหนคะคราวนี้
ตอนแรกนะคะมันจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็พอเราเอาไปดูแล้วมันจะกลายเป็นสีชมพูค่ะ
พอเราไปโดนแสงใช่ไหมก็จะกลายเป็นสีชมพูนะคะ
ชิ้นต่อไปนะคะเราจะรีวิวเป็นมินิแฟชั่นนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะเปิดซอง
อะไร
อันนี้หล่นมาก่อนเลย อันนี้นะคะจะเป็น
สไปเดอร์แมน
โอ้ brush อันจิ๋วนะคะ อะไรคะ
เดี๋ยววันนี้คือเราต้องเก็บของด้วยนะ เพราะเราจะเก็บโรงแรมพรุ่งนี้นะ
กระเป๋าอะไรคะไหนขอดูหน่อย
นี่
ว้าว
มันรู้จักไหม
ไม่รู้จัก โอเค จบแล้วค่ะชิ้นนี้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มีของเล่นใหม่อีกแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่เป็นอะไรคะ
เป็นลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบอยู่ในนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นลูกเจี๊ยบของเล่นหรือลูกเจี๊ยบจริงๆ
ของเล่น
ว้าว ลูกเจี๊ยบ นี่เป็นบ้านลูกเจี๊ยบเหรอคะ
อันนี้คือบ้านลูกเจี๊ยบเอาไว้เลี้ยงลูกเจี๊ยบแล้วก็ขัดขัดขัดทาสไลด์
อ๋อ
อันคือที่อาบน้ำอันนี้คือที่กินข้าวอันนี้คือที่ดื่มน้ำแล้วกดน้ำออกมาได้ อันนี้คือที่นอน
ค่ะ
อันนี้คือที่เข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ฉี่ของเรา
หลับแล้วสไปเดอร์แมน เด็กๆคะ ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้เราจะไปดิสนีย์แลนด์กันนะคะ ตื่นค่ะ ตื่นค่ะ
จริงๆ แล้วฮ่องกงยังมีอะไรอีกเยอะที่เราอาจจะยังไม่ได้สัมผัสหรืออาจจะยังไม่รู้จัก แม้ว่าจะได้เห็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของฮ่องกง หากใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ลองมาฮ่องกงกับเพื่อน กับแฟน หรือครอบครัว แล้วจะรู้ว่าฮ่องกงสนุกและอบอุ่นมาก และแน่นอนว่าเมื่อได้มาเยือนฮ่องกงทั้งที ก็พลาดไม่ได้ที่จะแวะสวนสนุกฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ ในคลิปหน้าบันทึกขุ่นแม่จะพาเด็กๆไปตะลุยสวนสนุกพร้อมกับฉลองวันเกิดเอดาครบ แปด ขวบ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ